สนับสนุนโดย Ausiris Futures โทร 026335299
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณจรณเวทจาก Ausiris Futures ครับคุณจรณเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภัทรดลครับ
ครับผมวันนี้ประเมินยังไงดีครับดู Set50 U14 เหมือนจะลงมาทดสอบแนวรับนะครับในขณะที่สัญญาณแท่งเทียนบอกว่าแรงเทขายวันนี้หนาแน่นจริงๆทำยังไงกันดีครับ
ครับสำหรับตัว Set50 Series U นะฮะโดยภาพนะฮะแนวโน้มหลักเนี่ยเรายังคงทิศทางของขาขึ้นเหมือนเดิมนะฮะช่วงเช้าเนี่ยมีเกือบที่จะไป
ครับ
break high เหมือนกันนะแถวบริเวณ 1,028 จุดนะและตอนนี้เนี่ยกลับลงมานะฮะแล้วก็อยู่มาบริเวณใกล้ๆกรอบล่างคือ 1,015 และ 1,010 จุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะย่อตัวลึกๆแบบนี้นะฮะของตัว Set50 นะฮะแนะนำนะฮะอยู่ฝั่ง long สวนขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็อาจจะกำหนดจุดทำกำไรบริเวณ 1,025 ถึง 1,030 ครับ
ครับผมขอจุด stop loss หน่อยครับเพราะว่าบ่ายวันนี้ไม่รู้ว่าอาจจะมีกระแสหรือว่ามีอะไรไหมเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำการประจำสัปดาห์นี้ถ้าหลุดตรงไหนควรจะตัดขายปิดสถานะไปก่อนครับ
ครับอาจจะดูลึกนิดนึงนะฮะ ถ้าการเทรดภายในวันนะฮะถ้าหลุด 1,010 จุดเนี่ยออกไปก่อนนะครับแต่นะฮะถ้าสมมุติว่านักทุนท่านใดที่เทรดแบบ
ครับผม
trend trade นะวันนี้นะจุด stop loss ยกขึ้นมานะฮะอ้างอิงจากตัว
ครับ
index นะครับจากก่อนหน้านี้เป็น 1,000 จุดเป็น 1,020 จุดครับสำหรับตัว index ครับ
ครับผม ครับมาดูอีกหนึ่งสินทรัพย์ส่งท้ายช่วงนี้กันนะครับผ่านทางราคา Gold Spot ต้องยอมรับว่าเมื่อวานมีปัจจัยเกี่ยวกับเครื่องบินของมาเลเซียทองคำขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,300 ได้แล้วแต่ไม่สามารถผ่านบริเวณ 1,325 ไปได้ประเมินยังไงดีครับบ่ายวันนี้
ครับโดยภาพของทองคำนะฮะหลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็เครื่องบินตกนะทำให้ราคาทองคำกลับวิ่งขึ้นมาอยู่ตรงกรอบบนเหนือ
ครับ
1,300 เหรียญอีกครั้งนะเพราะฉะนั้นโดยภาพของราคาทองคำณวันนี้นะฮะก็เล่น
ครับผม
trading ตามกรอบเหมือนเดิมนะครับโดยถ้าสมมุติว่าราคาทองคำมาอยู่บริเวณแนวรับนะฮะ 1,300 1,305 จุดนั้นจะเป็นจุดอยู่ฝั่ง long position ในขณะที่เป้าหมายทำกำไร 1325 หรือ 1330 ในขณะเดียวกันนะถ้าสมมุติว่าไปแตะบริเวณนั้นจังหวะตรงนั้นจะเป็นจังหวะในการเข้า short ด้วยเหมือนกันคืนนี้ตอนประมาณใกล้ๆ
ครับผม
3 ทุ่มครับจะมีการประกาศตัวเลข consumer sentiment นะครับ
ครับ
คาดว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำ drop ตัวลงได้บ้างซึ่งเราจะสามารถใช้โอกาสตรงนั้นเป็นจุดเข้าซื้อได้ครับ
ครับผมก็คือเล่นตามกรอบไปเลยเป็นการ rebound สั้นๆนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่คือการประเมินนะครับสำหรับ Set50 U14 กลยุทธ์สำหรับวันนี้ลงทุนตามกรอบนะครับจังหวะที่ย่อลงมาแต่ละแนวรับ 1,015 1,010 จุดเปิด long position ได้นะครับกับการที่ลุ้นไปทำกำไรด้านบนบริเวณ high เดิมนะครับตั้งแต่ 1,020 ถึง 1,030 จุดในขณะเดียวกันสัญญาณทองคำครับ Gold Futures หากลงทุนกันอยู่คุณจรณเวทแนะนำนะครับโอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวบวกขึ้นนะครับสามารถลุ้นกันไปแนวต้านถัดไป 1,325 ถึง 1,330 จุดครับหากขึ้นไปทดสอบแล้วไม่สามารถยืนได้เป็นระดับไฮเดิมที่ทำไว้ในช่วงของวันนี้นะครับแนะนำปิดสถานะไปก่อนแล้วก็รอตัวเลขของสหรัฐมีการประกาศออกมาดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประกาศออกมาดีอาจจะกดดันต่อทองคำให้ได้ลงไปรับเล่นตามกรอบกันใหม่ 1,300 เหรียญครับนี่คือภาพรวมของ2สินทรัพย์ที่นำมาสรุปและประเมินให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปหารูปแบบของการลงทุนเพิ่มเติมติดตามกันกับสัมมนานะครับจาก Ausiris Futures ครับ Position Trading วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นกับคุณลุงฉลกครับเป็นหนึ่งงานที่จะจัดขึ้นที่ United Center สีลมในขณะเดียวกันอีกหนึ่งสัมมนาดีๆนะครับทางด้านของเปิดประตูสู่การลงทุนในตลาดตราสารอนุพันธ์ซื้อง่ายขายคล่องกับ Mini Set 50 Futures สามารถร่วมรับฟังได้ครับอาทิตย์นี้แล้วนะครับแต่ว่าไปจัดกันที่จังหวัดเชียงใหม่ร้านข้าวเม่าข้าวฟ่างนะครับสามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ 053-233-116 นะครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของทั้ง2งานสัมมนาผ่านทางเว็บไซต์ของ Ausiris Future ได้เลยครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่นำมาประเมินกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่าภาพรวมของการลงทุนเริ่มเป็นลบมากยิ่งขึ้นทำอย่างไรกันดีในรายการปรับกลยุทธ์บ่าย2นะครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ